สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีนักเรียนเราที่เขามีคำถามคือเขาไปดูวิดีโอบน YouTube แล้วก็เป็นสัมภาษณ์ของ Howard Marks กับ Peter Lynch นะครับทีนี้เท่าที่เขาเข้าใจเนี่ยก็คือสองท่านนี้เขาพูดถึงว่าอนาคตสถานการณ์ในการลงทุนมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปมันอาจจะไม่เหมือนทุกวันนี้เขาก็เลยมีความสงสัยว่าอันนี้สองท่านนี้ที่เป็นนักลงทุนที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาพูดไว้ว่ายังไงผมก็ไปเปิดดูตามที่เขาส่งมานะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่สัมภาษณ์ Howard Marks ก่อนผมตัดเอา part ที่มันเป็นสาระสำคัญสรุปให้ฟังนะครับ
It was easy to make money. Right. We had low-cost capital. It was easy to mm-hmm. make a profit. We had very few defaults and bankruptcy. It was easy to stay in business. It was easy to access capital. Um, everything was easy at that time.
อันนี้เขาก็ลองพูดถึงช่วงหลังปี สองพันแปด ที่มีวิกฤตเศรษฐกิจจนมาถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เฟดเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยอัดฉีด คิว อี ทำให้ต้นทุนทางการเงินเนี่ยมันต่ำมากธุรกิจเนี่ยสามารถกู้ยืมเงินได้ง่ายเขาก็เลยบอกว่าเออมันเป็นช่วงที่มัน easy ไงธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องมีโครงการอะไรที่ดีมากก็ได้แต่เนื่องจากต้นทุนเงินเนี่ยมันถูกเงินหาง่ายก็เลยสามารถที่จะมีกำไรได้อยู่ดีช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่มัน easy
So I think we go back to a period in which we have moderate interest rates, mm-hmm. we have moderate availability of capital, we have a moderate uh, default rate, and so forth, uh, all of which will feel much less accommodative, I think, than the last fourteen years.
แต่ช่วงหลังมานี้เฟดเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อทีนี้มันก็มีคนถามเขาว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะกลับไปอยู่ในสภาพปกติสักทีปกติในที่นี้หมายถึงว่าไอ้ช่วงที่เงินหาง่ายธุรกิจเติบโตทำกำไรได้ง่ายๆแบบนั้นเนี่ยเมื่อไหร่เราจะกลับไปสภาพนั้นสักที Howard Marks เนี่ยก็บอกว่าจากมุมมองของเขาเนี่ยเขามองว่าเออเราก็ไม่น่าจะกลับเข้าไปอยู่สภาพนั้นแล้วแหละไอ้สภาพที่เงินหาง่ายอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สภาพ normal ไงคือมันไม่ใช่ช่วงที่ปกตินะอันนั้นน่ะผิดปกติตอนนี้เรากำลังจะกลับไปสู่อะไรที่มันปกติมากขึ้นปกติมากขึ้นในที่นี้ของเขาก็คือหมายว่าไอ้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันคงจะไม่แบบต่ำมากแล้วมันก็คงจะกลางๆนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นมาอยู่ในระดับกลางๆแล้วมันก็จะไม่กลับไปอยู่ในสภาพเดิมแล้วอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดอยู่ว่ามันเป็น sea change นะครับไอ้คำว่า sea change ที่เราเห็นใน interview ก็คือหมายถึงอันนี้ส่วนวิดีโออันที่สองเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ของ ซี เอ็น บี ซี ที่เขาสัมภาษณ์ Peter Lynch นะซึ่งพูดตามตรงนะครับคือผมฟังแล้วเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันบางทีมันตอบดูไม่ค่อยตรงคำถามหรือว่ามีความสับสนอยู่บ้างก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่ทำไมนักเรียนของเราเนี่ยเขาถึงถามขึ้นมาว่าเอ๊ะเขาเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับมันก็ฟังดูงงๆจริงๆแหละแต่ว่าเอางี้แล้วกันนะผมก็สรุปเป็นสาระสำคัญแล้วกันนะ
Look at the company, look at the balance sheet. What is the reason the stock should be higher? The sucker's going up is not a good reason. Be looking for new companies and look at the balance sheet. If you can add five and five and get reasonably close to ten, you should be able to look at a balance sheet and say, here's two depressed companies. They've gone from fifty to three. One company's got three hundred million in cash and no debt. One's got three hundred million in debt, no cash. Which one are you gonna buy? I mean, that, that not too hard to
Peter, I, I watched, watched you closely because I was in the business back then, and I don't.
do. Be looking for new companies and look at the balance sheet.
If you can add five and five and get reasonably close to ten, you should be able to look at a balance sheet and say, here's two depressed companies. They've gone from fifty to three. One company's got three hundred million in cash and no debt. One's got three hundred million in debt, no cash. Which one are you gonna buy? I mean, that, that not too hard to do.
ช่วงต้นๆของวิดีโอเนี่ยเขาก็มีคำถามขึ้นมาบอกว่าวิธีการลงทุนของ Peter Lynch ที่เคยใช้ได้ในอดีตเนี่ยปัจจุบันยังใช้ได้ผลอยู่ไหม Peter Lynch เนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำผมคิดว่าอันนี้มันก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับก็คือเขาเคยพูดไว้นานแล้วเขาก็บอกว่าให้มองหาธุรกิจใหม่ๆแล้วก็พิจารณาเรื่องราว story ของมันว่าทำไมธุรกิจเนี้ยมันถึงจะมีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้นในอนาคตไอเหตุผลประเภทว่าเอ้ยราคาหุ้นน่าจะขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่เหตุผลเขาบอกให้ดูไปที่ตัวธุรกิจแล้วก็ดู balance sheet ก็คือดูสถานะทางการเงินของบริษัทไอ้เรื่องนี้เขาบอกว่าใครๆก็ควรจะทำได้ก็ดูว่ามันมีเงินสดไหมมีหนี้เยอะไหมถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันสมมติว่าบริษัทตกรุนแรงทั้งคู่นะมีสองบริษัทอันนึงหนี้เยอะโคตรเงินสดไม่มีกับอีกอันนึงเงินสดเยอะแยะหนี้ไม่มีเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็พิจารณาอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้แหละทุกคนก็ควรจะทำได้อันนี้ก็เป็น stance ทั่วไปที่ปกติ Peter Lynch เขาพูดประมาณนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้มันก็มีถามคำถามต่อมาเขาบอกว่าเนี่ยไอเหตุการณ์ที่มันมีแบงค์ล้มไปอย่าง First Republic Bank ที่มี bank run แล้วถูก take over โดย เจ พี Morgan ไปเนี่ยมีมุมมองยังไงบ้าง Peter Lynch ก็บอกว่าเอ้ยในอดีตเนี่ยมันก็เคยมีแบงค์ล้มเยอะแยะเขาจะพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะซึ่งไอเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยก็คือเคยมีแบงค์ล้มเคยมีนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้ว ไอเศรษฐกิจของอเมริกาก็ฟื้นกลับมาจากวิกฤตไม่ได้มีอะไรนะครับหลักๆก็คือผมเข้าใจว่าสิ่งที่เขาจะสื่อก็คืออย่าไปกังวลมันจากมุมมองเขาก็คือมันก็เหมือนกับทุกๆครั้งมันก็จะมี disruption เกิดขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจสุดท้ายมันก็ฟื้นอยู่ดี
Well, we've had thirteen recessions since World War Two, and we've had thirteen recoveries. Maybe we're gonna have one. If this is a recession, it's probably the most predicted one ever. You know, I never know when we're gonna go. I, I'd love to know the future. I'd, I think I'd give, it would help. I'd be a better investor. I'd pay five extra dollars for next year's Wall Street Journal. It would really help.
Right.
I cannot predict the future, but this one, this recession is so expected, so predicted. Maybe it's coming. I don't know.
แล้วคำถามสุดท้ายที่มีคนถามก็คือเขาถามว่าเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตเศรษฐกิจสหรัฐมี tailwind คือมีปัจจัยสนับสนุนมีแรงหนุนที่ทำให้มันเติบโตตลาดหุ้นเติบโตแต่ในอนาคตไปเนี่ยมันยังมี tailwind อยู่ไหมนะครับ Peter Lynch ก็ดูเหมือนไม่ได้ตอบคำถามที่แบบเป๊ะๆตรงประเด็นซะทีเดียวแต่เขาก็พูดในลักษณะที่ว่าเออเขาไม่รู้อนาคตในอนาคตอาจจะมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นอีกก็ได้ไอ้ยังวิกฤตช่วงถ้าเกิดว่ามันจะเกิดขึ้นไอ้เนี่ยไอ้ที่เกิดจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่แตกต่างออกไปเพราะในอดีตเนี่ยเวลามันเกิดทีมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าถูกไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนทุกคนจะคาดการณ์ว่าเออเดี๋ยวเศรษฐกิจต้องหดตัวแน่นอนนู่นนี่นั่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่าทุกๆครั้งเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐก็ฟื้นตัวทุกครั้งนะอ่ะโอเคผมตอบคำถามเรียบร้อยนะครับสรุปก็คือ Howard Marks เนี่ยมองว่าอนาคตต่อจากนี้สถานการณ์มันก็จะไม่ได้ง่ายเหมือนในอดีตแล้วแต่ถ้าเกิดเป็น Peter Lynch Peter Lynch ก็บอกว่าเออมันก็ มีวิกฤตเกิดขึ้นแล้วมันก็จะฟื้น วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ